ก็ เน้นย้ำทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติว่าความพยายามในการก่อเหตุของ ผู้ก่อเหตุรุนแรงก็ยังคงมีอยู่ตามต่อเนื่องนะครับจาก สถานการณ์ด้านการข่าวที่เราเฝ้าติดตามมานะครับแล้วก็ได้มีการเชื่อมโยงกับหลายกลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งขณะนี้ ในห่วงที่ผ่านมาในเราก็ปฏิบัติการเชิงรุกบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะการ ขึ้นพิสูจน์ทราบบนป่าเขาแล้วก็ในเขตจะนะจะแนะศรีสาครเนี่ยก็เจอ หลายครั้งนะครับแต่มันก็มีความคลาดเคลื่อนกับกำลังของผู้ก่อเหตุรุนแรงที่อยู่บนป่าเขาอยู่นะครับเรา ก็สามารถยึดได้ยุทโธปกรณ์แล้วก็ สิ่งอุปกรณ์ต่างๆที่ดำรงชีพที่เขาใช้อยู่บนป่าเขานะครับส่วนตัว เราไม่พบนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นการปฏิบัติการเชิงรุกที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับฉะนั้น ใน มาตรการ ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็ต้องมาทบทวนว่าเรามีข้อบกพร่องจุดอ่อนอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ได้เน้นย้ำเมื่อวานผมได้เน้นย้ำกับ ผู้ปฏิบัติแล้วว่าใน ความพยายามในการก่อเหตุ ของฝ่ายตรงข้ามยังคงมีอยู่ แล้วก็ในส่วนของเราเองนะครับ ก็จะต้อง มีวิธีการปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า สถานการณ์บางห่วงเวลาเนี่ยเราจะต้อง ต้องเข้าใจในกลลวงของฝ่ายตรงข้ามที่เขา พลิกแปลงแล้วก็แก้เกมมาตลอดนะครับ ดังนั้นการจรยุทธ์ของชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ก็ยังคงต้อง ดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ มั่นใจได้ว่า ในส่วนของกำลังที่จะรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องต่อไป
ทราบว่าปูโลมายอมรับเหตุการณ์นี้ใช่ไหมครับท่าน
<laughs> ผมยังไม่ได้กล่าวนะครับว่า ปูโลหรือไม่ปูโลครับ ก็เป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เรามีจัดกำลัง ปูพรมอย่างไรบ้างตอนนี้ครับ
ตอนนี้เราก็ยังติดตามอยู่นะครับติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับในการปฏิบัติการเชิงรุกนะครับ ใน หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมของแต่ละจังหวัดนะครับก็ได้ เปิด operation กันอยู่ ทุกห่วงเวลา
มีการประเมินสถานการณ์ครับว่าวิเคราะห์เมื่อวานว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้พื้นที่ก่อเหตุเมื่อวานนะครับท่านครับ
มันตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์กันอยู่นะครับว่ามันมีความเชื่อมโยงกับเรื่องหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับนอกเหนือจากเราปฏิบัติเชิงรุกแล้วก็เขาก็ต้องเปิดพื้นที่ พื้นที่เปิดพื้นที่เพื่อที่จะ เขาได้มีช่องว่างในการที่จะเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าเราควบคุมพื้นที่ มาอย่างต่อเนื่องเขาเองก็นักค่อนข้างจะลำบากสักนิดนะครับเพราะฉะนั้นการแขวนป้ายผ้าการดึง แล้วก็การก่อกวนพวกนี้มันทำให้เกิดการหันเห การปฏิบัติของเราได้
ที่มีการเผาป้อมชลบที่จะนะมีการเชื่อมโยงกันไหมครับท่าน
ก็สั่งการทีเดียวน่าจะได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็เป็นลักษณะของ คือคือลักษณะของผู้ก่อเหตุรุนแรงก็ที่เราบอก เรามักจะตรวจพบองค์ประกอบสามอย่างแล้วก็ปฏิบัตินะครับเป้าหมายชัดโอกาสมีทางหนีพร้อม ถ้าเป้าหมายเขาเขาก็มองเห็นแค่ซิ่งอยู่แล้วครับ ถ้าเป้าหมายนี่มันชัดอยู่แล้ว โอกาสเขาจะมีหรือไม่ เมื่อมีโอกาส ทางหนีเขาพร้อมหรือไม่เวลาทำเพราะฉะนั้นเป้าหมายชัดโอกาสมีทางหนีพร้อมก็ สมบูรณ์เขาทำแล้วก็ก็หัน
ทราบกลุ่มไหมยังครับของศรีสาคร
ของศรีสาครเรามีอยู่สองกลุ่มด้วยกันซึ่งเรากำลังแกะรอยกันอยู่นะครับ
ระบุชื่อได้ไหมครับ
ยัง เอ่อยังยังยังไม่ระบุชื่อนะครับแต่ก็เป็นกลุ่มที่เราติดตามอยู่ที่ที่ผมนำเรียนนะว่าขบวนป่าภูเขา ที่เรารุกเข้าไปแล้วก็ไปเจอนะครับก็ก็คลาดกับ กองกำลังแต่ว่าไปเจอยึดสิ่งของต่างๆได้บนป่าภูเขา
น่าจะเป็นกลุ่มเดิมๆที่อยู่ในพื้นที่ใช่ไหม
กลุ่มเดิมๆนะครับซึ่งเรากำลังติดตามที่ผมบอกว่าเราก็ปฏิบัติการเชิงรุกบังคับใช้กฎหมายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับมันอาจจะทำให้เกิดสิ่งที่ว่า เขาก็ต้องมีความพยายามที่จะหันเหเบี่ยงเบนเพื่อที่จะสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เสรีขึ้น การที่จะเอาป้ายมาแขวนไว้การที่ก่อกวนอะไรนี้ก็เป็นสิ่งที่ กลยุทธ์ที่หันเหความสนใจจากการขึ้นไปกดดันป่าภูเขาลงมาพื้นราบได้เหมือนกัน
ขอความร่วมมือให้แจ้งให้ชาวบ้านแจ้งเบาะแสอย่างไรบ้าง
เออก็ก็เราก็ ชาวบ้านก็ยังคง สามารถที่จะแจ้งได้ตลอดเวลานะครับในส่วนของ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม สองเก้าเก้าเก้า นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม สองเก้าเก้าเก้า ที่แม่ทัพได้โดยตรงนะครับ ถ้าท่านพบเห็นสิ่งใดที่ผิดปกติเพราะทุกคนเนี่ยเรา ไป คุยกับชาวบ้านนะครับผ่านสภาสันติสุขก็ปฏิเสธความรุนแรงกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ต้องเปิดสภาสันติสุขขึ้นมาใน ในเขตพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน